เกาะกูดเป็นอีกหนึ่งในสุดยอดปรารถนาของชาวกัมพูชาในการที่จะครอบครองและเป็นเจ้าของ ซึ่งล่าสุดนะครับได้มีความพยายามจากชาวกัมพูชาเมื่อมีเพจเพจหนึ่งของกัมพูชาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเป็นเจ้าของเกาะกูดโดยได้มีการระบุข้อความว่า ตามที่สนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งเขมรมีส่วนหนึ่งในสามของพื้นที่เกาะกูดและบางข้อมูลก็บอกว่ามีส่วนร่วมสองในสามของพื้นที่เกาะกูดใครรู้หรือว่ามีเอกสารช่วยแชร์หน่อยครับขอบคุณ ครับสำหรับแผนที่ดังกล่าวที่ทางเพจได้ถามหาก็คือแผนที่ฉบับนี้นะครับซึ่งไม่ใช่แผนที่ข้อตกลงสยามฝรั่งเศสแต่อย่างไรแต่เป็นแผนที่ที่ทางกัมพูชาเขียนขึ้นมาเอง และการที่กัมพูชาเขียนแผนที่เขตแดนใหม่ว่าครึ่งหนึ่งของเกาะกูดนั้นเป็นของกัมพูชาก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งถ้าหากสังเกตภาพในแผนที่ที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นคนขีดเส้นแบ่งขึ้นมาใหม่เราจะเห็นได้ว่าแผนที่ที่ทางกัมพูชาวาดขึ้นนั้นมีการตัดแบ่งเกาะกูดออกเป็นสองส่วนจุดประสงค์ก็เพื่อเมื่อลากเส้นเขตแดนทางทะเลแล้วจะปรากฏว่าพื้นที่กรรมสิทธิ์ทางทะเลของกัมพูชาเลยเข้ามาในเขตอ่าวไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นเต็มไปด้วยทรัพยากรปิโตรเลียมและน้ำมัน ซึ่งถ้าหากกัมพูชาจะลากเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลตามที่มันควรจะเป็นตามหลักสากลแล้วก็จะได้แนวเขตตามเส้นประซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอาณาเขตทางทะเลของกัมพูชาจะไม่เหลื่อมล้ำเข้ามาในพื้นที่อ่าวไทย และนอกจากนี้นะครับสิ่งที่ทางกัมพูชากล่าวอ้างว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชานั้นก็ไม่เป็นสิ่งที่มีมูลความจริงแต่อย่างใด โดยในสนธิสัญญาระหว่างกรุงสยามและกรุงฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นั้นซึ่งปัจจุบันมีหลักฐานดังกล่าวปรากฏอยู่ทั้งในกรมสนธิสัญญากระทรวงต่างประเทศของไทยและกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศส โดยสนธิสัญญาดังกล่าวได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราดกับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้นให้แก่กรุงสยาม และนอกจากนี้เมื่อฝรั่งเศสได้ทำสัญญาระบุว่าดินแดนดังกล่าวเป็นของประเทศไทยแล้ว ข้อมูลดังกล่าวก็ได้ถูกนำมาประกาศในราชกิจจานุเบกษาของไทยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม รศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ซึ่งในสนธิสัญญาดังกล่าวมีหลักฐานปรากฏอย่างชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นสมบัติของไทยอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นอาณาเขตพื้นที่ของไทยมาเป็นเวลานานแล้ว และนอกจากนี้นะครับบนเกาะยังพบศิลาจารึกโบราณแผ่นหนึ่งซึ่งได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่บริเวณเกาะกูดแห่งนี้เป็นแผ่นดินสยามอีกทั้งยังมีการก่อสร้างกระโจมไฟเอาไว้อำนวยความสะดวกด้านการเดินเรือทางทะเลของคนไทยอีกด้วย โดยในปัจจุบันทั้งพื้นที่และแผ่นศิลาจารึกและกระโจมไฟดังกล่าวอยู่ในเขตพื้นที่ของทหารเรือ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งตอกย้ำได้อย่างชัดเจนว่าไทยถือครองกรรมสิทธิ์ในแผ่นดินเกาะกูดมานานแล้วและทางกัมพูชาเองก็ไม่ควรถือสิทธิ์มาแอบอ้างความเป็นเจ้าของเกาะกูด และนอกเหนือจากโพสต์เรื่องเกาะกูดดังกล่าวแล้วนะครับทางเพจยังได้มีการโพสต์ถึงจังหวัดระยองไว้ด้วยว่าตอนนี้จังหวัดระยองเป็นของประเทศไทยแต่ว่าระยองเคยเป็นหนึ่งในสามสิบเอ็ดจังหวัดของเขมรที่เสียให้กับประเทศไทย จังหวัดระยองอยู่ติดทะเลใกล้กับเกาะกงการสูญเสียจังหวัดติดทะเลก็เหมือนสูญเสียมือในการสร้างประเทศเพราะว่าการสร้างประเทศต้องอาศัยท่าเรือตามจังหวัดเหล่านี้ ประเทศไทยและเวียดนามหลังจากที่พิชิตดินแดนของเขมรตลอดชายฝั่งได้พวกเขาก็ขยายตัวและแข็งแกร่งมากขึ้นผ่านการค้าทางทะเลและผลักดันเขมรออกจากแผนที่โลก เรื่องนี้ชาวเขมรจงฟังและจดจำไว้ทุกๆคน และนอกเหนือจากจังหวัดระยองนะครับทางเพจดังกล่าวยังได้มีการพูดถึงจังหวัดชลบุรีไว้ด้วยว่า จังหวัดชลบุรีตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดสตึงและระยองซึ่งอยู่ติดกับทะเล ชลบุรีมีผู้อาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคหินซึ่งเขมรสูญเสียไปตั้งแต่สมัยอยุธยา ชลบุรีมีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ดีมากป้องกันง่ายโจมตียากเพราะว่าด้านหน้ามีภูเขาป่าไม้แม่น้ำทะเลสาบและด้านหลังมีทะเลป้องกันอย่างแน่นหนา ในสมัยอยุธยากษัตริย์ไทยใช้ชลบุรีเป็นเมืองหน้าด่านในการปกป้องอาณาจักรแต่ว่าหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าทำลายชลบุรีก็กลายมาเป็นฐานสำคัญของพระเจ้าตากสินในการจัดทัพเพื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยาและนอกจากนี้นะครับอีกโพสต์หนึ่งของทางเพจยังได้มีการพูดถึงจังหวัดตราดไว้ด้วยว่า ตราดเป็นเมืองของเขมรซึ่งเสียให้ไทยในศตวรรษที่สิบแปดแล้วหลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ได้ปกครองจังหวัดนี้หลังจากที่ไทยคืนจังหวัดพระตะบองเสียมราชและกำปงธม ตราดเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลซึ่งมีการค้าขายกับจีนและยุโรปในสมัยรัชกาลที่สี่เคยอยู่ร่วมกับเกาะกงภายใต้การบริหารของจังหวัดตราด ซึ่งนอกเหนือจากโพสต์ที่กล่าวมานะครับทางเพจยังได้มีการเคลมจังหวัดต่างๆของไทยอีกเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจดังกล่าวของกัมพูชานี้นะครับโดยท่านแรกครับเขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำต่อไปนี้จะทำให้เกิดความเกลียดชังแก่ประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและไม่ปฏิเสธเลยว่ากระแสแบนเขมรในไทยได้เริ่มขึ้นแล้วจากภาคแรงงานและจะลุกลามไปอีกหลายภาคส่วน ในขณะที่ท่านต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นอะไรมากไหมมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของยุคโบราณใครแข็งแกร่งก็จะได้ครอบครองนั่นคือเรื่องปกติของสงครามก็เหมือนตอนที่สยามต้องเสียดินแดนด้านตะวันออกบางส่วนไปให้กับฝรั่งเศสน่าเสียดายนะถ้าไทยไม่ต้องเสียดินแดนในยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสตอนนี้พวกคุณอาจจะได้เป็นคนไทยไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ เท่าที่เห็นในแผนที่ก็ยังมีชายฝั่งสวยงามในดินแดนของเขมรอยู่ก็พัฒนาไปสิครับจะมามัวนั่งจำทำไมมองข้างหน้าระวังจะเสียเหลี่ยมจีนอีกจะดีกว่าไหม ความคิดเห็นต่อไป จะเรียกร้องอะไรกันนักกันหนาทำไมไม่เคยโทษตัวเองเลยว่าความเป็นอยู่ทุกวันนี้เกิดจากความผิดพลาดของใครเป็นมาสามทศวรรษแล้วก็ยังไม่เจริญ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมคนระยองแท้ๆปู่ย่าตายายก็ไม่เคยบอกว่าเป็นเขมรเลยมีแต่บอกว่าเขมรเป็นทาสของคนไทย ความคิดเห็นต่อไป ปัญญาอ่อนโหยหาแต่อดีตไม่รู้จักพัฒนาประเทศขนาดน้ำกินน้ำใช้ในประเทศยังขาดแคลนเลย ความคิดเห็นต่อไปเขมรก็มีชายฝั่งทะเลยาว สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรแต่ว่าก็ไม่สามารถสร้างการค้าทางทะเลได้นี่มันไร้ศักยภาพ ความคิดเห็นต่อไป ก่อนที่อยากจะได้ของคนอื่นทำประเทศของตัวเองให้ดีขึ้นก่อนดีไหมทำให้คนในชาติมีกินมีใช้หางานหาเงินให้คนในประเทศอยู่ได้ไม่ลำบากก่อนจะดีกว่าไหม ความคิดเห็นต่อไป ขอขอบคุณที่ช่วยโปรโมทจังหวัดของไทยรูปภาพที่เอามาใส่ก็มีความสวยงามมากๆไม่คิดว่าแต่ละจังหวัดของไทยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเช่นนี้เห็นแล้วอยากไปเลย ความคิดเห็นต่อไป จงภูมิใจกับประเทศของตัวเองที่เป็นอยู่ถ้าคิดว่ามีของดีมีของมีค่าอยู่กับมือแล้วก็ควรจะรักษาไว้ให้ดีๆให้มีคุณค่าก่อนที่จะแย่งเพิ่มแล้วเอาไปทำแบบไร้ค่า เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้ครับท่านนี้เขาบอกไว้ว่า พวกคุณไปตลกที่อื่นชลบุรีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับประเทศกัมพูชาอย่าทำมาเป็นรู้ดีไปศึกษาประวัติศาสตร์บ้านของพวกคุณให้ดีๆก่อนก่อนที่จะมายุ่งวุ่นวายกับจังหวัดชลบุรีของผม ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ